สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เราจะมาเรียนในเรื่องของการแก้สมการในระบบจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ ตัวอย่างให้เรียนดูว่าวิธีการแก้ในแต่ละแบบนั้นนะคะ จะมีวิธีการยังไง ซึ่งก็แก้สมการแบบที่เราเคยเรียนมา แต่แค่ว่า ทำไมเราถึงจะต้องมาเรียนในระบบจำนวนเชิงซ้อนด้วย เพราะว่าอย่างเช่นตัวอย่างที่ 1 x กำลัง2บวก4เท่ากับ0นะคะ ถ้าเรียนเห็น ถ้าในระบบจำนวนจริงเราจะตอบข้อนี้เราย้าย 4 ไปเป็นลบใช่ไหม x กำลัง2เท่ากับลบ4เราจะตอบว่าไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริง แต่ในเมื่อเรียนจำนวนเชิงซ้อนแล้วเราจะหาคำตอบของสมการได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบลักษณะของการย้ายข้าง นะคะ เท่ากับลบ4เราเรียนแล้วนี่ใช่ไหมคะคำตอบในการยกกำลังสองเท่ากับลบ4ถ้า x เดียวคือ ใส่อะไรคะ บวกลบถูกไหมคะ square root ลบ4โอเคไหม เพราะฉะนั้นพอบวกลบ square root ลบ4เรารู้แล้ว root ลบ4ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 2i ถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็นบวกลบ 2i นั่นเอง โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือวิธีการแก้สมการเนาะ หรือนะคะ หรือบางเล่มหนังสือบางเล่ม x กำลังสองบวก4เท่ากับ0อ่ะบวก4ถูกไหมเขาก็จะจัดให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะ เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายบวกเป็นลบ แล้วตัวนี้ค่ะ4มันก็คือ 2i ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม ถูกไหมคะ2กำลังสองเป็น4 i กำลังสองได้ลบ1พอมันเจอลบข้างหน้ามันก็จะเป็นบวก เพราะนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน เราก็แยก x ลบ 2i กับ x บวก 2i เท่ากับ0 x ก็จะเป็นบวกลบ 2i แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะทำวิธีนี้นะคะ เพราะมันเห็นภาพชัดกว่า ถูกไหมคะ อันนี้ในแบบข้อที่1นะเราลองมาดูตัวอย่างซ้ำข้อที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 x กำลัง2บวก24เท่ากับ0นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ย้ายข้างไป x กำลัง2เท่ากับลบ24ใช่ไหมคะ x เดียวก็เท่ากับ บวกลบเนาะ square root ลบ24square root ลบ24ใช่ไหมคะ root ลบ24ก็คือกี่ i เอ่ย ถอด root ได้เท่าไหร่2 root 6ถูกไหม2 root 6 i ก็ตอบแบบนี้ โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของยกกำลังสองเนาะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่3ลองดูซิว่าเป็น x กำลัง3บ้างไหม มี x กำลัง3เห็นไหมคะ ตัวอย่างเป็น x กำลัง3เนาะ x กำลัง3บวก27นะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ปกติแล้วเวลาแยกเราแยกได้อยู่แล้ว โดยเราดูผลบวกกำลัง3ถูกไหมคะนักเรียน หน้ากำลัง3อ่ะทวนบวกหลังกำลัง3เท่ากับ หน้าบวกหลังถูกไหมคะแล้วก็หน้ายกกำลังสองลบหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองถูกไหม ถ้าหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามก็จะเท่ากับหน้าลบหลังนะคะ หน้ายกกำลังสองบวกหน้าคูณหลังบวกหลังยกกำลังสองเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เรียนจะต้องจำพวกนี้มาด้วยในการแยกตัวประกอบเนาะเพราะว่าแต่ละข้อก็จะมีลักษณะของอาจจะกำลังสองกำลังสามกำลังหกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้ x กำลังสามบวก27เท่ากับ0ครูก็จัดให้เป็น x กำลังสามบวก3ยกกำลังสามถูกไหมคะ เราก็จะเข้าสู่ผลบวกเนาะกำลังสามนะ ก็เป็น x บวก3ใช่ไหมคะหน้ากำลังสองลบหน้าหลังก็คือ 3x บวกหลังกำลังสองเป็น9ตอนนี้เราจะได้คำตอบของชุดนี้ชุดแรกก็คือ x บวก3เรารู้แล้วคำตอบอันแรกที่เป็นจำนวนจริงคือลบ3ถูกไหมตัวนี้เป็น x เท่ากับลบ3ถูกป่ะแต่ตัวนี้เราก็จะไม่ได้หาคำตอบได้ต่อได้ในถ้าเราเรียนในเรื่องของจำนวนจริงถูกไหมคะเราถือว่าเราแยกแล้วเราสิ้นสุดแล้วแต่ในเมื่อเราเรียนจำนวนเชิงซ้อนแล้วตัวนี้เราสามารถหาต่อได้ โดยเราใช้สูตรอะไรก็คือสูตรลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเราแทนค่าเลยเห็นไหมคะ a คือ1 b ลบ3 c 9ใช่ป่ะลบ b ก็กลายเป็นบวก3 b กำลังสองก็9ลบ4คูณ a คูณ c 4คูณ1คูณ9ถูกไหมนักเรียนส่วน 2a ก็คือ2อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ3บวกลบ square root อะไรตัวนี้ได้เท่าไหร่คะ9 4 3 6 9ลบ36เหลือเท่าไหร่9ลบ36 27ถูกไหมคะ ลบ27ถูกไหม ส่วน2ใช่ปะ36ลบ9เนาะ เพราะฉะนั้นรูทลบ27เห็นยังมันก็จะตอบได้ถูกไหมคะไอ้ที่ก่อนหน้านี้ที่มันตอบไม่ได้เพราะเข้าสูตรมันจะไปติดรูทที่เป็นลบแต่ตอนนี้เราเรียนจำนวนเชิงซ้อนแล้วใช่ป่ะมันก็จะเป็นในส่วนของจินตภาพที่ติด i เพราะนั้นตัวนี้ก็จะได้3รูท 3i ถูกไหมคะ ส่วน2นะก็เป็นของส่วนจริงของส่วนจินตภาพเพราะฉะนั้นคำตอบของสมการ สองข้อแรกครูลืมสรุปคำตอบจริงๆแล้วเรียนจะต้องสรุปคำตอบด้วยก็คือ คำตอบ นะคะ ของระบบ สมการ คือ ก็จะมีในส่วนของจำนวนจริงใช่ไหมเซตคำตอบถ้าก็ถามเซตคำตอบแล้วตอบเป็นเซตลบ3นะคะแล้วก็มี3ส่วน2บวกลบ3รูท3ส่วน 2i ถ้าถามเป็นเซตคำตอบต้องก็ตอบเป็นเซตนะคะใส่เครื่องหมายปีกาโอเคนะอันนี้ก็คือในส่วนของยกกำลัง3นะคะ ต่อมาตัวอย่างที่4 x กำลัง4ลบ625นะคะเป็นการยกกำลัง4เพราะนั้นเราใช้อะไรมาช่วยเราก็ใช้ผลต่างกำลัง2มาช่วยถูกไหมคะนักเรียนเราก็จัดให้เป็น x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ 25 ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมเท่ากับ0เราก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ25 x กำลังสองบวก25ถูกปะตัวนี้เราก็จะแยกได้เป็น x ลบ5 x บวก5เพราะนั้นไอ้25ครูทำให้เป็นผลต่างกำลังสอง ก็ได้ครูก็จะจัดให้เป็น x ลบ 5i ถูกไหมคะกับ x บวก 5i ก็อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบตรงนี้ก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปจับตัวนี้เท่ากับ0แล้วย้ายข้างนะคะไหนๆเราทำมาแบบนี้แล้วเราก็จัดให้อยู่ในรูปของการแยกผลต่างก็ได้ ถูกไหมใครงงตรงนี้ลบ 5i กับบวก 5i มาจากไหนมันมาจาก x กำลังสองลบ บวก ลบถูกแล้วขอโทษ ลบนะคะ 5i ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมหน้ากำลังสองลบ 5i ทั้งหมดกำลังสอง ถ้ากระจายกำลังสองนี้จะเป็น 25i ยกกำลังสอง i กำลังสองเป็นลบ1เจอตรงนี้เป็นบวกได้เท่าเดิม มันก็เลยแยกได้เป็นตัวนี้นักเรียนสามารถพัดขั้นตอนนี้ก็ได้ถ้าเราเข้าใจเราแยกได้เป็นตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบตรงนี้แล้วว่าคำตอบของเราจะมีบวกลบ5กับบวกลบ 5i มันก็จะมี4คำตอบตามคำว่า x กำลัง4ถูกป่ะคะ คำตอบของสมการ หรือเซตคำตอบนะคะเซตถ้าถามเป็นเซตสมมติถามเป็นเซตตอบเซตคำตอบของสมการคือ เซตของบวกลบ5บวกลบ 5i มี4คำตอบ โอเคไหมอันนี้เป็นตัวอย่างที่4เนาะก็ในตัวอย่างในหน้านี้2ตัวอย่างนะคะก็จะมีกำลัง3นะคะที่ใช้ผลบวกกำลัง3นะกับกำลัง4เราก็ใช้ผลต่างกำลัง2มาช่วยในการแยกนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่5ตัวอย่างที่5เป็นกำลังสองนักเรียนแต่สังเกต มันเป็นกำลังสองที่ คล้ายๆกับการเป็น กำลังสองแล้วตัวดีกรีสูงสุดเป็น2เท่าของพจน์กลางตัวนี้จะแยก2วงเล็บได้แต่เราสังเกตตัวเลข คูณกันได้5บวกกันได้3มันแยกไม่ได้คราวนี้ถ้าแยกไม่ได้ในส่วนของตัวนั้นเราใช้สูตรถูกไหมเราก็ตั้งเลยจากสูตร ลบ b บวกลบ square root เขียนสูตรทุกครั้งนะคะ เขียนสูตรมีคะแนนเนาะ ส่วน 2a เห็นไหมคะลบ b ก็คือลบ3บวกลบ square root b กำลัง2เป็น9ลบ 4ac ใช่ปะคูณ5ส่วน 2a ได้ลบ3บวกลบข้างในได้ติดรูทลบ11ใช่ปะ5 4 20ลบ9ถูกไหมคะ มันก็ได้เป็นเท่าไหร่คะลบ3บวกลบรูท11 i เห็นไหมส่วน2ก็ตอบแหละเพราะฉะนั้นอันนี้แทนค่าปุ๊บแทนค่าสูตรปุ๊บตอบได้เลย เซตคำตอบ นะคะเซตคำตอบของสมการ คือลบ3ส่วน2บวกลบรูท11ส่วน 2i โอเคนี่เนี่ยตัวอย่างที่5เนาะอันนี้ไม่ยากแค่ค่าสูตรธรรมดามาตัวอย่างที่6ตัวอย่างที่6เหมือนกันแต่จะนักเรียนจะสังเกตว่าเห็นไหมพจน์กลางมันมี i ด้วยอันนี้มันบังคับให้ใช้สูตรอยู่แล้ว คราวนี้เราอาจจะจัดรูปใหม่ก็ได้โดยที่ a ไม่ติดลบก็ได้โดยการเอาลบคูณตลอดเนาะเพราะมันเป็นสมการสามารถทำได้หรือใครจะแทนตรงๆแบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นถ้าครูจัดรูปสมมติจัดรูปครูลบคูณตลอดมันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ซีเรียสนะคะจะลบคูณหรือไม่คูณก็ได้แต่เวลาแทนค่าดูดีๆเพราะฉะนั้น a เราในที่นี้เป็น2ถูกไหม b จะเป็นลบ 3i นะคะ c เราเป็น5โอเคนะ ก็เขียนสูตรอีกครั้งหนึ่งแต่นี้ครูไม่เขียนแล้วนะครูข้ามขั้นตอนนะคะแต่เวลาทำเล่นเขียนด้วยนะลบ b มันก็จะเป็นลบของลบ 3i กลายเป็นบวก 3i ถูกไหมทันนะ บวกลบ b กำลังสองก็คือ ลบ 3i ทั้งหมดกำลังสอง ถูกไหมคะ ลบ4คูณ a คูณ c ก็คือคูณ5นะส่วน 2a 2 2 4อ่ะมารวมข้างในรูทกัน นะคะมารวมข้างในรูทกัน รูท 3i กำลังสอง ใช่ป่ะเป็น 9i กำลังสองเป็นลบ9 4 2 8 8 5 40ลบ40แสดงว่าได้รูทลบ49ใช่ไหมคะ รูทลบ49ก็คืออะไร 7i ถูกไหมคือรูท 49i หรือ 7i นั่นเอง หมายความว่าอะไรแบบนี้นะคะหมายความว่าคำตอบที่ได้นักเรียนก็แยกเลย 3i บวก 7i ทำไมครูแยกเพราะว่ามันรวมกันได้ถูกป่ะ i อ่ะกับ 3i ลบ 7i ส่วน4ทันนะคะ 3i บวก 7i เป็น 10i ส่วน4ตัดไปอย่างต่ำคือ5ส่วน 2i ตัวนี้ได้ลบ4 4หาร4ได้1เป็นลบ i เพราะนั้นคำตอบข้อนี้จะเป็น2คำตอบนี้นะคะ เซตคำตอบ ของสมการ ก็จะเป็น5ส่วน 2i กับลบ i โอเคไหมเพราะนั้นถ้าตัวพจน์กลางมี i ก็แทนค่าปกติค่ะแต่ตรงนี้แทนแล้วเรียนรวมให้ด้วยไม่ใช่ค้างไว้แบบนี้นะไอ้ก่อนหน้านี้ที่มันค้างเพราะมันบวกกันไม่ได้ถูกไหมคะข้อข้างบนน่ะแต่พอข้อตัวอย่างที่6เนี่ยมันบวกได้ i กับ i มันรวมกันได้แล้วก็รวมแล้วก็ตัดไปอย่างต่ำให้เสร็จนะและนี่ก็จะจบในตัวอย่างที่6นะคะ ค่ะเรามาถึงในตัวอย่างที่7เนาะนักเรียนสังเกตตัวอย่างที่7นะคะก็จะเป็นลักษณะดีกรีกำลัง6ใช่ไหมมี3พจน์ท่านมี3พจน์ เราระลึกได้เลยว่าจะต้องแยก2วงเล็บได้เพราะว่าถ้าดีกรีสูงสุดนะกำลัง6เป็น2เท่าของพจน์กลางกำลัง3เนี่ยเป็น2เท่ากันเราจะแยก2วงเล็บได้เสมอ นะคะก็จะเป็น x กำลัง3กับ x กำลัง3ถูกไหมพอ x กำลัง3คูณกันจะได้ x กำลัง6คูณกันได้8รวมกันได้ลบ9เพราะฉะนั้นจะคือลบ8ลบ1ถูกไหมนักเรียนก็แยก2เล็บ8ก็คือ2กำลัง3เนาะครูไม่เขียนเนาะนะเพราะฉะนั้นหน้าลบหลังก็ x ลบ2หน้ากำลัง2บวกหน้าหลังก็บวก 2x ใช่ป่ะคะแล้วก็บวก4อันนี้บ้างหลังเป็น1หน้าลบหลัง หน้ากำลัง2บวกหน้าหลังบวก1หลังกำลัง2เพราะนั้นตัวที่เราหาคำตอบได้คือตัวนี้ x ลบ2 x ลบ1คำตอบเป็นจำนวนจริงแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะต้องคิดต่อโดยใช้สูตรถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ครูคิดต่อ เขียนสูตรทุกครั้ง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ x ลบเท่ากับลบ b ลบ b เป็นลบ2ถูกไหม b เป็น2 4ลบ 4ac เป็น16ถูกไหมส่วน2นะคะ ก็จะได้เป็นลบ2บวกลบตัวนี้ได้รูทลบ12เนาะก็คือรูท 12i ใช่ไหมรูท 12i ถอดรูทได้2รูท 3i ทันเนาะ ย้าย2เอา2ไปหารทั้งหน้าทั้งหลังเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้จะได้ลบ1บวกลบ รูท 3i ถูกไหม ลบ1บวกลบรูท 3i ก็คือคำตอบมีอะไรบ้างมีลบ1บวกรูท 3i ใช่ป่ะคะกับลบ1ลบรูท 3i เนาะ อีกอันหนึ่งที่เป็น x กำลัง2บวก x นะคะบวก x บวก1นะก็คิดแบบเดียวกันสูตรเดียวกันเลยนะคะเราก็แทนค่าต่อ ก็จะเป็น x เท่ากับลบ b ก็คือลบ1บวกลบใช่ไหมคะของก้อนนี้นะ square root b กำลัง2ได้1ลบ 4ac ลบ4ส่วน 2a นะส่วน 2a นะคะ ข้างในก็จะได้ root นะคะ มันได้ root ลบ3ใช่ไหมก็คือ root 3i นั่นเอง ส่วน2ส่วน2อันนี้ตอบคำถามได้แล้ว เซตคำตอบได้แล้วนะคะ ก็สรุปคำตอบด้านล่าง เซตคำตอบ คือ ก็จะมี2ใช่ไหม มี1แล้วก็มีลบ1บวกลบรูท 3i แล้วก็ลบ1ส่วน2บวกลบรูท3ส่วน 2i ที่จะเห็นว่ามันจะมี6คำตอบ มันจะมี6คำตอบใช่ไหมคะ1 2เนี่ย3 4 5 6เพราะ x กำลัง6ก็จะได้ทั้งหมด6คำตอบที่เราได้เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างทั้งหมดเนาะที่ครูเอามาให้เรียนดูนะคะก็เป็นแนวทางในการที่เราจะทำใบงานนะคะเพราะฉะนั้นใบงานที่จะให้เรียนทำก็คือ นี่ใบงานที่6นะคะให้เรียนทำใบงานที่6หน้า16นะคะข้อ1ใหญ่ ข้อ1ใหญ่นะแต่ทำข้อ10ถึง26ทำใส่สมุดนะคะส่งวันรุ่งขึ้นนะส่งวันพฤหัสนะคะก่อนเข้าแถวนะไม่ต้องถ่ายรูปส่งให้ครูนะส่งก่อนเข้าแถว ค่ะ